เราจะมาลองฝีมือในการใช้สไนในเกม Back 4 Blood กัน <laughs> เอาบิวนับเลยเอานับใหม่นับใหม่
นับหนึ่งนับสองนับสามเริ่มครับ
โอเค เอ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยไอ้ยังมันไม่โดนเลยวะ เฮ้ยโหเฉียวหัวไปหน่อยนึง อืม
โอ้ย
เรียบร้อย
ของพี่มีตะโขบปะเนี่ย
<laughs> ไม่มี เนี่ยมาดูเนี่ยไม่มีสโคปเนี่ยธรรมดาเลย
โอ้ โธ่เอ้ย
เออลองเป็นอันอื่นดูมั้งนี่อันนี้อันนี้อันนี้
นับหนึ่งครับนับสองครับนับสามครับ
มา เฮ้ยเอา อะไรวะ แม่งตายแบบไม่มีซุ้มมีเสียงเลยอะคือแม่งล้มเลยอะ
<laughs> แรงล้มเลยแหละนับแล้วพี่
หนึ่งสองสามมา อืม <laughs> เอ้ย
เอเค
อะไรว่าโดดแค่นี้แม่งยิงแล้วว่ะ
เรียบร้อยครับผม ครับผม2-2ครับผมจังหวะนี้
<laughs> กลับไปบ้านเล่นใหม่ดิ อาจจะเป็นที่ปืนก็ได้นะมาหนึ่งสองสาม เอาดิ เอาดิ <laughs> เอ้า
<laughs>
ไอ้ยี่ยังไม่ทันโผล่เลยเลยวะ โผล่นิดเดียวเองอ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ย อ
ไอ้เหี้ยกูยังตายอีก
ี
ไอ้เวรเนี่ย โอ้
ก่อนเข้าก่อนอย่าโกงอย่าโกง
ชีวิต
เข้าก่อน
มา มา โอ้ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Back 4 Blood นะครับผมเป็น EP ที่3เฮ้ย EP ที่2จะเป็นด่านที่3แม่งงงกันหมดแล้วกู โอเคนี่ฮะวันนี้ก็มีน้องผมมาด้วยนะครับผม1คนนะครับผม แนะนำให้คนดูได้รู้จักอีกสักหนึ่งรอบสิ
สวัสดีครับบิวครับ เด็กรับเชิญครับ
เป็นเด็กรับเชิญ <laughs> เฮ้ยแต่มันไม่มีปืนมาให้เหรอวะแถวเนี้ย ปืนฟรีอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ แจ๋ว ไป ออกเริ่มเดินทาง กันเลยหน่องบ้าว ของเปิดของ
แงะแงะแงะ
แคะแซะ แงะ
See anyone's name on it.
อะไรนะอ๋อลูกซอง ลูกซองไม่โมด้วย
โอ้ ลูกซองปั๊ม
Hey! What did I ever do to you? You okay?
เฮดเขาล่อมาเชนเต้ฟันทีสามเลยวะ
นู่นนู่นพี่แงะแงะแงะบ้านนี้บ้านนี้บ้าน
We need to stop Ridden access across the Kanawha River
นี้
เดี๋ยวมันเปิดกล่องกัน
ASAP. That means taking out George Washington Bridge.
อ้าว
นี่นี่
We cannot wait for those caught on the other side.
โอเค ไป
Hope one out.
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
Hoffman! I'll kill you if you do that again.
อ่ะปึ๊บ มีอะไรบ้างเนี่ย
This way.
โอ
มี
้
ตัง100เฮ้ย นี่ไงมีเวกเตอร์ด้วย ถ้าสนใจอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีตัง แล้วก็อันนี้มีของแต่ง
โอ้ ของแต่ง
โอ้ แต่ไม่ดีเท่าไหร่ คือเอาจริงๆมันก็แทบจะ ไม่มีอะไร เลยเว้ยมีปืน
I don't know if anyone can hear me,
โง่ๆเหมือนแบบอารมณ์แบบเปิดกล่องทั่วไปอะ
but our settlement is gone. The infected have
ปืนติดตะโขบ เต็มอะไอแต่งเต็มอะ
changed, mutated.
ผมว่า
อันนี้อ๋อ
I repeat,
ซื้อของ โอเคไป
Evansburg is gone. No survivors.
แต่มันก็มีโอกาสได้เจอของดีใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
อุ้ยเอาใครยิงกู ใครยิงกู
Sorry! Reloading.
ต้อง save กระสุนเอาไว้นะ เพราะว่ากระสุนนี่เรามีไม่ได้เยอะมาก เข้าป่าแบบนี้
Walker!
เราต้องหวงกระสุนเอา
I thought you were trained to use that.
ไว้ นี่ยังดีนะ มีมา4คน ที่เล่นไป part แรกๆเนี่ย โอ้โห แม่ง
Give or take a few cats.
มา2คน แล้วโดนเพื่อนยิงยับเลย
อืม
ไปไปไป let's go let's go เฮ้ย มีลูกซอง
Taking this.
ไม่ดีอ่ะ
Mm-hmm.
อุ้ย Barrett ว่ะ เผื่ออยากใช้
Nice.
แต่ยิงไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาอะ Barrett
มันไว้ยิงบอสอะบอสอะโหด
เออ เพราะว่า damage มันแรงมาก แย่ละ แย่ละ
Friendly fire!
You trying to get yourself killed?
นี่เก็บตังค์เข้าเป๋า เลือดหมดไม่ว่าขอให้ข้าได้ตังค์
Think I got a dude stuck in there.
Never know when I might need this.
อุ้ยเหี้ย
I'm all right, sir. Accidents happen.
ตกใจ
We need to get over this. Cover me! Reloading! Need that.
You're on your own out there.
อ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนนะ
This.
โอเค นี่วิวบนนี้บนนี้
อ้าวแล้วพี่ไม่เอาของเหรออ๋อเพื่อนไม่เอาของ เพื่อนเราไม่เอาของ
ปล่อยหัวแม่ง ตัวแดงเลย
Looks like we've upset the neighbor.
อะไรวะเนี่ย ไฟหินนะ
ไม่อยากทำไมอ่ะ
โอ้ เอ้าไอ้เวรกูเอาอะไรมาเนี่ย จะเอาระเบิดไฟเฮ้ยระเบิดไฟปลาดักตรงที่มันปีนมันอะแจ่มเลย นั่นแหละ แจ๋ว
อุ้ย
Covered in this shit.
ผีฮิปฮอป
We got them.
ข้างล่างมีกล่องปืนอ่ะพี่เปิดข้างล่างอ่ะพี่
ของปืนไหนวะ
กล่องปืนอ่ะ
Come on, one for all and all for one, etc., etc.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเค ระเบิด
And
Reload reload
Hoffman! Watch your line of sight.
So sorry.
Gotta hurt.
Oh, need to reload.
แจ๋ว
Well, what do you know?
เนี่ยพี่มาข้างล่างหน่อยเปิดกล่องให้หน่อยพี่
มันได้ครั้งเดียวอะเดีย
อ๋อ
Just what I want.
None the worse for wear.
เออเนี่ยมันได้ครั้งเดียว
Used to be a safe house in there.
เพื่อนไปแล้วไปเถอะพี่
แก๊สโซลีนโอเค ไป let's go let's go
เซฟแล้ว
อ๋อเหรอ
Through here.
นี่เข้าไปใน
อุ้ย
เรียบร้อย
มาวะ อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่
Walker! I thought you were trained to use that.
Well, watch where you park yourself.
You see that? Something in the water.
อุ้ยเหี้ย โอเคถึง safe zone แล้ว safe house เฮ้ย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ย
No sweat.
แจ๋ว โอเคมาละ part ที่
ซื้อก่อน
เอ้ย
Well, that was fun.
ด่านที่ 4
What next?
มั่วแม่งหมด <laughs> ตามนี้
All we have to do.
ซื้อเปล่าละ
แจ๋วอยู่
Heading out.
เก็บทุกกี้ได้สองอัน
เหรอ
ใช่ซื้อทุกกี้ได้อีกเพิ่มอีกสองอัน
เออว่ะ เออว่ะ
We don't have another option. It's this or swim.
Well, what do you know?
Rover 2, team en route to blow George Washington Bridge.
นี่ไงห้อง toolkit
We cannot delay.
เปิดไหม
Do you copy?
เนี่ย
Well, no pressure then.
เปิดเลยพี่เปิด เลย
เองเปิดเลยพี่คุ้มกัน
Keep up. Don't want to
ไป
Always takes longer when there's things wanting to eat you.
have to go back for you.
Look it out.
เฮ้ย เอ้าเฮียใครยิงกูวะ ไอ้บอทไอ้เวน
โอ้อะไรปืนสไนโอ้ กระจอกแท้
Shoot! She scores!
โอ้กระสุนเต็มเลยพี่อ่ะ
เริ่มไม่คุ้มละเปิดในห้องแค่นี้
Mm-hmm.
Sniper rifle.
โอ้ยนี่ ไงโอ้พวกยาเต็มเลย
See anyone's name on it.
Ah.
อ๋อเนี่ยพี่มาเอาเนี่ยให้หลอดเลือดใครหลอดเลือดไม่เต็มเอา
Just a scratch. Patching up.
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ย ให้เลือดเต็มคือหลอดเลือด
แจ๋ว ไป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  let's go let's go
Need to reload.
อุ้ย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 อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
Prepare yourselves. It's going to get rough.
อ๋อมันเปิดทาง
เดินหน้าต่อพี่
Did you see that?
On the run! See you guys on the other side!
ต้องเดิน หน้าต่อเดินหน้าต่อ
That's here.
Hope this is Rover 2. We're at George Washington Bridge, and we're very popular at the moment.
โอ้เยอะอยู่เด้อ เยอะอยู่เด้อ
Over.
ไปพี่เร็ว
Let's hope they heard us.
Watch out! Honker!
ไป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 
อ้าว เอารถจับรถจับรถจับอ๋อ
อ๋อ
เวนเอ้ย วิ่ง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 ไปวิ่งไปเร็ว
วิ่ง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 ควาย
โอ้โดนจับอีกแล้วโอ้โหบักหาเอ้ย
ไอตัวโดนจับเรียบร้อยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
Come on, man, that shit hurts!
กดวีกดวี
Well, watch where you park yourself.
อ๋อ
Reloading!
ตายแล้วไอตัวจับตายแล้วไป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 
Approaching George Washington Bridge. Rover 2, if you're out there, you need to run. We won't have time to wait. We need to blow this bridge.
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Shotgun! And just to be clear, this time I mean the seat, not
เสียงมันรถ ดิฟอะ
เร็ว
the weapon.
ขึ้นมาเร็วพี่
ตัวใหญ่
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไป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 
Weren't there more of you originally? You made it.
อ๋อตำรวจไอ้อุ้ย
I know.
ของดีโอ้โหเพื่อนไม่เอาของดีไปได้เวน
อะไรอ่ะ
ปืนไอ้หกรูอะ
อ๋อ
โยบเลย
อ๋อไปตั้งยิงไปตั้งยิง
เหรอ
มันให้เราเข้ามาอยู่ในนี้เอาระเบิดไปนั้นอ่ะ
เออ
เพื่อนเราไม่เอาแล้วด้วยเพื่อนเราทำแล้วน่ะ
ไหนอะ
It's no use waiting.
มันต้องเข้าสี่คนอะ ขาดไอ้นั่นอีกคนหนึ่ง
ใช่ใช่เพื่อนเรานั้นอยู่
We need to sink that ship and close the front.
อันนี้ไง
You up for the job?
ระเบิดอยู่ไหนอ่ะ
But we just came through it.
เดี๋ยวมันน่าจะต้องเข้าให้ครบก่อน มั้ง
Of you to plant explosives on the boat, the rest of us will lay down covering fire from here.
นี่ไงนี่ไงไง มันให้เอา ระเบิดไปติดตั้งพี่ดู
I'll help with the
Reloading!
เออ
boat.
เนี่ยระเบิดเนี้ยไปยังโอเค
รอโอเคโอเคมาละอยู่ไหนวะ นี่อ่ะไม่ใช่
I'll take this.
เอาไปยัง เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้เต็มไปหมด
Aim for the head.
โดน ไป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  let's go let's go
Oh, did that hurt?
ไอ้ที่มันปีนขึ้นเรือเลย เอ้ย
Do I look like a worm face?
ไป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 
พี่
เปิดกล่องกัน <laughs> ยังมีน้ำหน้ามาเปิดกล่องไอเวน
ไหนว่าทางลงอ่ะ
บาเลต ลูกซอง เออทางลงอยู่ไหนวะทางเดิมเหรอ
อ๋อนี่ไงเนี่ยลงมาทางบันไดเลยพี่
Bombs away!
นี่
มันผิดแล้ว
ไอ้ที่มันลงไหนวะเนี่ย
One more!
อ๋อทางนี้
นี่ทางนี้แหละตามเพื่อนเลยตามเพื่อนเลยตามเพื่อนเลยพี่
มันให้ติด4จุดด้วย นี่ข้างล่างนี่อีก เอ้า เพื่อน
Evangelist down!
เอา
เดี๋ยวบอท
Need to take care of that before you lose any more blood.
มันตกหรืออะไรวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเออ
Glad you got
เดี๋ยวไปข้างล่างอีก
Come on,
We're a team, so
Oh,
ไม่มี
act like one.
sorry.
ระเบิดว่ะ
That probably smarts, right?
ไอ้นั่นมันมีอ่ะ
ระเบิดอยู่กับผมอะระเบิดอยู่กับผมระเบิดอยู่กับผมพี่มันไปทางไหนอะ
มานี่ มานี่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  ลงมาลงมาทางลงอ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่เออเออนั่นแหละ แจ๋วแจ๋ว
จำทางขึ้นทางลงให้ดีนะเพราะตอนนั้นต้องขึ้นไปนะ
ชัวร์ชัวร์
Delicately does it, HR.
เอา
อ้าวเพื่อนไส้แตกไง
ไอ้บอท
ไปวิ่ง วิ่ง
I think it's best we retire.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอทอยู่ไหนวะ
This is Hope One. If you're all quite through playing around,
อยู่ข้างบน เดี๋ยวไปนึงมานึงมานึงมานึง
you need to get your asses back here now.
ช่วยบอทกัน
I can't look. It's bad, right?
บอทอยู่ ไหนเพื่อนเราอยู่ ไหน
You can tell me. Be honest.
วิ่งมั่วมาแล้วนะ
Just not too honest.
Come on, little brother.
40 วิพี่รีบไปรีบไปนี่
เจอแล้ว
Walker!
โอเค
I thought you were trained to use that.
ไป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 
Need that.
วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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 
ลงไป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 เร็วเข้า
วิ่งควาย เยี่ยมถึงแล้ว
Defibrillator.
โอ้วิ่งมาแล้ว
Incoming!
อยู่บนเรือนั่นแหละขอให้โชคดีทุกคน ซึม อลังการ ร้านแตก แจ๋ว